มอลลี่
น้องบอลลี่
X กับ Warner Brother 100 ปีนะ
วอเตอร์บาร์เดอร์
Neo The Matrix ตอนท่า signature เขาเลยที่หลบกระสุน คุณรู้จักปะ
รู้จักสิที่เขาเป็นนักกีฬาไง
เอ้ย นักกีฬาอะไร
กีฬาฟุตบอลมั้ง แหมถาม
เฮ้ยเฮ้ย
ใช่เหรอเฮ้ยเอาดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพวกเรา Hobby Gang
โทบี้เก่งโต๊ะเหมือนแบบตอนเด็กนักเรียนนะเรียนพิเศษกันนะคุณเคยเรียนพิเศษปะ
ใช่ ถามผมเหรอ
คุณครูวันนี้มีอะไรมารีวิวครับ
วันนี้นะพวกเรามี
มอลลี่
น้องบอลลี่
X กับ Warner Brother 100 ปีนะ
วอเตอร์บาร์เดอร์ 100 ปี
เพราะฉะนั้นมันต้องเกี่ยวกับหนัง
หนังแน่นอน
ภาพยนตร์คุณหน้าคุณตากันเลยก็คือหน้ากล่องเนี่ยเห็นปะมันก็จะมีซูเปอร์แมนนะแบทแมน The Lord of the Ring Ready Player One Tom and Jerry Cop Bright The Great Gatsby Space Jam น้องเคมลินที่ทุกคนอยากได้
น้องๆที่ร้านเซนิโอนะก็อยากได้พวกเราก็อยากได้
เราก็อยากได้ ตัวพิเศษแต่ตัวลับอ่ะ Neo The Matrix ตอนท่า signature เขาเลยที่หลบกระสุน
อยากให้คุณปิ๊กใส่เอฟเฟกต์กัน
ครั้งที่แล้วเราก็เปิดเราน้องลาบูบูไปก็
ก็ได้ secret
secret แตกเหมือนกันเพราะฉะนั้นวันนี้ secret แตกเราก็จะเอากลับบ้านเหมือนกัน
ขอบคุณล่วงหน้าครับนี่ นะตอนนี้ทีมงานที่ร้านนะฮะกำลังเรียกพี่มี่ครับ
เดี๋ยวเรามา unbox กันดูเลย
เรามาดูกันดีกว่า ไหน
box art เขาเป็นอย่างนี้
ด้านข้างให้เขาดู
นี่ด้านข้างก็จะมีโลโก้ของ Warner Brothers แล้วก็ตรงข้างๆนี้
นี่ จะบอกว่าในกล่องมีอะไรบ้าง
ใช่เขาก็จะมีรายละเอียดบอกว่าน้องแต่ละคนมาจากเรื่องภาพยนตร์เรื่องอะไรอะไรยังไงเป็น character ไหนในข้างๆก็จะมีรายละเอียดของสินค้าของ Pop Mart ทำ celebration กันเยอะนะของดิสนีย์ก็มีพรุ่งนี้วางขายวันแรกเรามาเปิดก่อน1วัน
นี่ฮะวิธีแกะแบบให้ของอยู่ในสภาพที่สวยงามนะฮะ
ข้างใน
ผมเปิดตรงนี้ไว้อ่ะ
นี่อย่างนี้เดี๋ยวเรามาดูกัน
นี่ ผมเลือกเลยผมจะเปิดจากกล่องกลางแล้วเรียงแถวนี้ค่อยขึ้นบนลงล่าง
ทำไมมันซับซ้อนยังวะ
มันเท่ไง
มึงเลือกเลยมึงเลือกเลย
ผมว่าผมได้เกมลิน
เดี๋ยวดูหน้ากล่องข้างๆก็จะมีรายละเอียด ด้านหน้า เดี๋ยวเราแกะเลยเรามาดูกันเลยดีกว่า
อ่ะคุณแบงค์ครับ
ดูกันเลย
ใครอะผมยังไม่เห็นเลย
ซองกันชื้นอยู่ในนี้นะกินไม่ได้นะซองแพ็กเกจสวยว่ะ
ซองสวยมาก
ซองสวยว่ะ
อ่ะ
อ๋อผมนึกว่าจะเป็นแบบกำมะหยี่อ๋อไอ้นี่เขาจะมีตัวทอม
อ๋อเป็น
อยู่กระเป๋าหน้าด้วย
ทอมอยู่ข้างในตัวเล็กนะ
มันขยับอะไรไม่ได้เลยนะเห็นไหมมันเบลอปะ
อ๋อก็เป็น feel เหมือนกับว่าแข็งแข็งนิ่งๆไปเลย
ใช่จะเป็นน้องมอลลี่สวมชุดตัวเจอรี่
เจอรี่ไว้ของคุณเม้งครับมาดูกัน
เดี๋ยวดูกล่องที่สอง
ผมว่าคุณได้เจ้าหญิงที่เป็นศพอะ
ผมว่าแบทแมนแล้วกัน
ถ้าได้นีโอนี่ก็ขอบคุณพี่แอมมี่ไว้ล่วงหน้า
เฮ้ยเฮ้ย
ใช่เหรอเฮ้ยเอาดี
น้องมอลลี่ซูเปอร์แมนเห็นไหม ด้านหลังการก็อย่างนี้
ผมว่ามันเหมือนซุปเปอร์เกิร์ลมากกว่า
เหมือน ว่ะเนอะ
ถ้าใส่กระโปรงนี่บอกเลยว่าเขาไม่ใช่คลาร์กแต่เขาคือคาร่า
ใช่ตอนนี้ก็เป็นคาร่าแล้วนะหนัง The Flash นี่เขามาเป็นคาร่าใช่ไหม
เขามาเป็นคาร่า
ต่อไปเลยเป็นไงน้ำหนัก
ผมว่าผมก็ยังเชื่อว่าผมจะได้เกมลิน
มีแต่คนอยากได้เกมลินเนาะ คุณได้ The Lord of the Ring
โอ้ นี่การ์ด
เพื่อนๆก็ดูหน่อย
โอ้โหแค่เห็นรูปก็รู้อุ๊ยน่ารักน่ารักอ่ะคืออันเนี้ยผมบอกเลยว่า
เฮ้ยสีสวย
เขาสวยมากๆใช่คุ้ม
อันนี้เอลฟ์ใช่ไหมเป็นเอลฟ์ ตัวต่อไป
ว้าย
คอปไบรท์ใช่ป่ะใช่ป่ะ
เป็นการ์ตูนของทิมเบอร์ตัน
ของทิมเบอร์ตัน
แล้วเขาเป็นศพจริงๆนะนี่ครับ
มึงอยากเป็นนะ
นึกว่าเป็นอยู่นะตอนนี้ <laughs> นี่ไง
เฮ้ย
ดูสีดิ
น่ารักนะ
สังเกตผมด้านหลังเขาไม่ใช่ผมผ้าคลุมมันจะใสๆอ่ะ
ใช่ไอ้ผ้าคลุมอ่ะผ้าคลุมเป็นใสชุดก็เป็นใสนะเนี่ยดูดิ เห็นปะน้องเนสอยากได้ใช่ไหมครับ
วาง
อยากได้ทุกตัว
น้องเนสอยากได้ทุกตัว
แต่อยากได้เกมลิน
เราจะไขว้ไปเรื่อยๆอ่ะ ถ้าได้ secret แล้ว
เฮ้ยแตกแล้วน้องกิสโมเราแตกแล้ว
เฮ้ย ใช่ปะ ได้แล้วครับผมได้แล้วครับกล่องนี้เป็นของผมครับโจครับกลับบ้านไปแล้วเลิกกอง
เอ้ย
บอกพี่ๆเจอกันขอบคุณมากครับไปแล้วครับได้ตัวนั้นตลอด
มันเป็นกำมะหยี่ว่ะ
จริงเหรอ
เนี่ยเฮ้ยน่ารักมากเลยเฮ้ยน่ารักมากเลย
หันเดี๋ยวเราเสร็จแล้วหันไปดูน้องเนส
เนี่ยน่ารักมากเลยอ่ะน่ารักมาก
น้องเนสเสียอาการ อุ้ย
เนี่ยเป็นกำมะหยี่ทั้งตัวเลย
ก็เป็นน้องมอลลี่ที่ใส่ชุดของเกมลินอีกทีนะดูน้องเนสดูน้องเนสเลย
เฮ้ย
เฮ้ยผมเป็นคนเปิดได้อะคุณไปตั้งฝั่งคุณได้ยังไงผมเปิดได้คุณต้องเอามานี่ดิ
โอเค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 
เป็นกำมะหยี่นี่เฮ้ยน่ารักน่ารักมากน่ารักมาก
เป็นกำมะหยี่ ดูตัวต่อไปReady Player One น้อง Ready Player One นี่ เท่อยู่นะ
อุ้ย
สีสวยอยู่นะ
แลกกันปะ
แรกอะไรกิสโม่
แลกกันเดี๋ยวรอ
ไม่เอา
โอ้โห
ผมเขามีไล่ไฮไลท์ด้วยนะเท่าที่เขย่าเขย่ามาน้ำหนักมันจะใกล้ๆกันนะ
ใกล้ๆกัน
ไล่ๆกันนะมันก็
เรียกได้ว่าใครที่มาเล่นสุ่มทีละสุ่มแอบยากนะผมว่าคุณได้ชาลีโรงงานช็อกโกแลตทอมเหรอ
ดูยากเหมือนกันนะ ทอมแน่เลยว่ะ ไอ้น้องคนเนี้ยเกสแกดดี้
คือใคร ต้องถามน้องเนส
อ๋อ
อันนี้เก่ามากแล้วค่ะ
Y2K
ไฟดูเคนี่ยังไม่เก่าก็น่าจะเก่าเก่งลินป่ะ
Y2K
อาจจะพอๆกัน
อ๋อ 8090 8090 เฮ้ยนี่ก็สวยชุดเขาจะเป็นแบบเป็น
ก็ไม่เก่ามาก 80
glitter ด้วยนะ
เพราะเขามีแบบจุดๆๆอะไหน
ใช่ ตรงผ้าพันคอเป็น
เป็นผ้าใช่ไหม
เป็นกำมะหยี่แบบขนมิ้งจริงอ่ะน่ารักดี เอ้ยน่ารักน่ารัก
อ่ะ มีแต่ผมเนี่ย
เอ้ยแอนนาเบลอ่ะ
ไม่ใช่เหรอโอ้
คือแอนนาเบลอ่ะของค่าย Pop Mart ก็เคยทำแล้วนะในเซตของ The Conjuring
คุณนี่เนี่ย
ดูดิว่ามันจะน่ารักหรือน่ากลัวน่ารักไหม
เอาส่งกล่องมา ถ้าไม่ได้กิสโมได้แอนนาเบลก็โอเคนะ มันมองว่าน้องน่ารักเหมือนกัน
แอนนาเบลก็เป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ฮิต
ฮิตมาก
เหมือนกันทุกคนรู้จัก
ฮิตมาก รู้จักไหม เอาเลยครับ
ต่อไป อะไรวะเนี่ยเฮ้ยมันมี
ผมว่าชาลีเฮ้ยชาลีปะ
prop ด้วยว่ะ เนี่ยมันมีไม้เท้าอ๋อชาลีบ้านช็อกโกแลต
ชาลี ผมเนี่ยโรงงานช็อกโกแลตบ้านช็อกโกแลตอะไรล่ะ ก็ผมว่าพอกลายเป็นน้องมอลลี่แล้วมันกลายเป็นแบบ
มันเหมือนมันขยับหัวได้อ๋อนี่ไง
อุ้ย
อ่ะตัวไหนที่เขาลองพลาสติกไว้อะตัวเนี้ยอย่างเงี้ยขยับได้
อ๋อเหมือนกับบอกให้รู้แปลว่าคาร่าซูเปอร์เกิร์ลก็ขยับได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใส่ไม้เท้าหน่อย
ใส่ตรงไหนรู้ป่ะ
ไม่รู้อ่ะอ๋ออย่างเงี้ย
นี่ ถือเท้าไว้อย่างงี้
อ๋อโอเค
นี่คุณไม่เคยทำตัวเป็นผู้รากมากดีอะถือแบบ
มึงเคย
ไม่เคยหนักกว่าใครเพื่อนเลย
อ่า
อ่ะผมว่าผมได้แบทแมน
แบทแมนอะ Space Jam Bugs Bunny ไง
ใช่ผมรู้แต่ว่า
Bugs Bunny
ผมอยากได้แบทแมนเจ็บคอเหมือนกันนะ
Space Jam อ่ะน้อง Bugs Bunny
ไปเรื่อยเลยฮะเอ้ยแปลว่าถ้าผมเปิดได้อย่างเงี้ยคือเขาสามารถหมุนหัวได้
จริงอ่ะ Space Jam มันมาออกมาสองภาคไงภาคแรกที่เป็นไมเคิลจอร์แดนเล่นกับภาคที่สองเป็นลีบอนเจมส์คุณรู้จักปะ
รู้จักสิที่เขาเป็นนักกีฬาไง
เอ้ย นักกีฬาอะไร
กีฬาฟุตบอลมั้ง แหมถาม
พี่เอมมี่คนสวยเขารอลุ้น secret อยู่เว้ย
พี่แอมมี่คนสวย
กลัววิ่งหนีไงต้อง
อ่ะ อันนี้ที่ทีมงานน้องๆอยู่กันเยอะเนี่ยไม่ใช่อะไรนะเขากะดักเลยไงกะดักเลย
กลัวเราวิ่ง อ๋อเนี่ยคราวนี้ของเอ้ยคุณตูนนี่หนักไงเอ้ยมีกุ๊ก
ผมว่าผมได้นีโอผมว่าได้นีโออ่ะแล้วกุ๊กกิ๊กอาจจะเป็นแว่นนะคิดเอง
เอ้ย
คิดเองหมดเลยตอนนี้คิดเองทุกอย่าง
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะอ๋อในทอม
ไปแล้วกลับบ้านแล้ว
ไอ้น้องก็น่ารักอยู่นะเขาสลับกันนะเขาเป็นชุดทอมแล้วก็
น่ารัก ใช่ใส่เจอรี่ไว้ที่หน้าท้องเหมือนเดิมไว้ฝั่งนี้แล้วกัน
ผมว่าไมเคิลคีตันออกอ่ะ
คือ นี่แล้วกันอ่ะ
ใช่แบทแมน
สรุปนะฮะ
แบทแมน
กล่องนี้ไม่มีนีโอให้ทุกคนดูนะฮะ
แล้วมันเหมือนแบทเกิร์ลอ่ะ
ใช่
แบทเกิร์ลวะ ตูนมันไม่ใช่ไมเคิลคีตันแล้วแหละแบทเกิร์ลเสียงแหบปะ
มัน ไม่แหบ
อ๋อแล้วเขาพูดไง ก็ประมาณนี้
ประมาณนี้ฮะ
เซตนี้ก็มีทั้งหมดกี่ตัวนะ
มีทั้งหมดนับดิ
12 ตัวเป็น iconic อ่ะของหนัง Warner Brothers นะ
ตัวละครที่มีชื่อเสียงมาก
ใครเห็นใครก็รู้อ่ะว่าแบบไอ้ตัวนี้มันเรื่องอะไร
ๆใช่
แต่พิเศษก็คือตัวกิสโมอ่ะ
ไม่ค่อยลำเอียงเลยผมเอาไว้หน้าสุดเลย
คือกิสโมมันเป็นกำมะหยี่ตอนแรกก็นึกว่าเป็นแบบเป็น
ทั้งดุ้นอ่ะ
PVC ปกติอะไรเงี้ย
คิดว่าผมคิดว่าจะเป็นแบบพลาสติก
กรี๊ดเลยอ่ะ
สำหรับผมเนี่ยไม่ได้นีโอไม่เป็นไรผมเปิดได้กิสโม
คือถ้าเปิดมาเจอนีโอแต่ว่าไม่ได้กิสโมทำไง
จบแล้ว ผมก็เศร้านะแต่ก็ดีใจด้วย
ไอ้ secret เปล่า
ไม่ได้
ไม่ได้ secret เอาไปกล่องอะ
ถามน้องๆในร้านสตูดิโอดูก็คืออยากได้แต่กิสโมกันทั้งนั้นเลยไม่มีใครพูดถึงนีโอนีโอเป็นใครวะ
แต่แม่กิสโมกันหมด ผม เผื่อใครไม่เคยดูว่าหนังเก่านีโอนี่เป็นพระเอกจากเรื่องจอห์นวิกนะฮะ
ไม่ใช่ The Matrix The Matrix
เป็นภาคแรกเลยที่ดังอ่ะ
หลบกระสุนได้
คือในยุคนั้นคือดังมากเลยผมไปโรงเรียนอ่ะเล่นกันใหญ่เลยปวดหลังกลับบ้านทุกวันอ่ะผมขอตัวที่ประทับใจที่สุดหนึ่งตัว
ใช่ ใช่ใช่ ถ้าประทับใจที่สุดนะก็เปิดมาก็ต้องเป็นน้องกิสโมแหละถูกป่ะมันเอกฉันท์น่ะมันเอกฉันท์
ใช่ มันเอกสารไม่ต้องถามเลยผมก็เหมือนกัน
เพราะอะไรเพราะตัวอื่นมาเรารู้สึกว่ามันเป็นวัสดุ PVC ทั้งตัวเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวกิสโมมันพิเศษตรงที่ว่าขนเขาอ่ะ
มันเป็นขนเลยอ่ะ
มันเป็นกำมะหยี่จริงๆคือจริงๆมีตัว
จ้ะ
1,000% 400% เนี่ย work อยู่นะ
น่าจะดีนะใครที่ไปบอกเขาได้หรือสื่อสารให้เขาได้ลองบอกก็ทำออกมาดิ
พี่เอมมี่คนสวยเลยเขาเล่าให้ฟังว่ามีคนทักเขาที่ร้านด้วยนะพี่เอมมี่คนสวยอ่ะนี่ได้ข่าวว่ามาแอบหลังบ้านมานี่หาของแถมมาให้สำหรับคนที่ชมเขาเลยนะ
นี่สวยที่สุดบนชั้น6เพราะชั้น6มีแต่ร้านผู้ชาย
เหมือนน้องๆในร้านนี่จะถูกใจมาก
หัวเราะสะใจ
คุณให้กี่คะแนนกับเซตนี้ดีกว่า
10 เต็ม 10ไปเลย
เหมือนคุณตูนแล้ว 10เหมือนกันเพราะว่ารู้สึกว่างานสีก็ลงมาก็ดีหมดการเลือก character ผมว่าก็ค่อนข้างจะเป็น iconic ของ Warner Brothers เลยอะไรเงี้ย
ใช่ครับ คือตัวงานอ่ะมันก็ดีอยู่แล้วแล้วก็ character ที่มาแต่ละตัวเหมือนที่คุณเม้งบอกครับคัดมาดีมากแล้วอ่ะ
ใช่ ใช่คือมันมีตั้งแต่หนังเก่าจนถึงเริ่มจะปัจจุบันหน่อยนะ
ถ้ามองให้ดีเขาไล่ตามยุคมาเลย
ถ้าเป็นไปได้นะตัวเจอรี่กับตัวทอมอ่ะผมอยากให้มันเป็นขนกำมะหยี่เหมือนกันเพราะมันเป็นขนสัตว์ไงถูกป่ะใช่ป่ะ
เฮ้ยเต็มตัวเดี๋ยวผมนับนะ1 2 3วิ่งก็วันนี้ต้องขอบคุณพี่แอมมี่คนสวย ขอบคุณน้องๆร้านเซโดดาว่าทุกท่านจัดแจงเป็นธุระให้เราได้มาลื้อค้น
เซดิโอดาว่าด้วย เปิด unbox ได้มาเปิดก่อนเลยให้เพื่อนๆได้ดูห้องช่อง
ใช่
Hobby Gang ได้ดูก่อนเลย
เจ้าตัวเนี่ยยังไม่ได้เปิดด้วยนะของเพิ่งมาถึงพี่แอมมี่มาให้เลย
ใช่ปุ๊บก็ยกมาเลย ส่วนราคาเนี่ยเราจะไม่พูดถึง
เราไม่พูดถ้าอยากรู้ราคานะ
inbox ไปถามได้เลยเพจร้าน walk in มาที่ร้านเซดิโอดาว่าก็ได้ที่ชั้น
คุณเข้ามาร้าน
6 เมกาพลาซ่าสะพานเหล็กอยากมาสุ่มหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าจะมาคุยกับพี่แอมมี่คนสวยอะไรอย่างงี้ก็ได้หรือจะมาพูดคุยกับน้องๆคนไหนอะไรเงี้ยเกี่ยวกับ
ใช่เพราะว่า ใช่ ก็ได้ เอา
art toy หรือว่าของเล่นกล่องสุ่มอะไรก็แล้วแต่ก็คือมาสามารถเข้ามาคุยกับที่นี่ได้เลย
มาที่นี่ได้เลยครับ ฝากติดตามพวกเรา Hobby Gang ไว้ด้วยนะฮะว่า
ใช่ครับ
รอบหน้าพวกเราจะเปิดอะไรจะทำอะไร
หรือว่าอยากดู line product ตัวไหนเกี่ยวกับ
เป็นพิเศษ
art toy กล่องสุ่มอะไรเงี้ยก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้
คอมเมนต์บอกได้เลยครับฝากติดตามพวกเรา Hobby Gang นะครับทั้ง Facebook YouTube เนี่ยดูอยู่ใครยังไม่กดเลย Subscribe เรา IG TikTok
TikTok
ลืมเอง
ก็อย่าลืมกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยมันจะได้แจ้งเตือนทุกครั้งเวลาเราลงคลิปใหม่ๆเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดอะไร
เห็นเลย
Exclusive แบบนี้
แบบเนี้ย
การกด Subscribe เนี่ยมันจะเป็นการให้กำลังใจพวกเราด้วยจะได้สร้างผลงานดีๆกันต่อไป
ใช่ครับ แล้วก็อย่าลืมนะฮะไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนไม่ว่าคุณจะเป็นใครคุณจะแก๊งเดียวกับเราเพราะพวกเราคือ Hobby Gang
บี้กัน
bye bye
เจอกัน